ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการอาจารย์ออส สอนสระผม KTO by Academy ครับวันนี้เรามาเรียนรู้นะครับมาดูเทคนิคนะครับมาดูการไดร์ผมนะครับว่า KTO by Academy นะครับเราไดร์ลักษณะอย่างไรนะครับ ครับการไดร์แน่นอนนะครับ เรามีการไป change แชมพูหรือการสระนะครับ เพื่อลักษณะของการล้างในลักษณะของเศษผมหรือลักษณะทุกอย่างที่ตกค้างอยู่ในศีรษะเราให้ดูถึงความสบายนะครับ การสระแน่นอนนะครับมีถึง 3 ขั้นตอน ขั้นตอนแรกนะครับ เรามีการลักษณะของการใช้น้ำฉีดให้ทั่วนะครับ ให้ลักษณะของผมเปียกก่อนนะครับ ขั้นตอนที่2นะครับ หลังจากที่เราฉีดน้ำ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ใช้แชมพู อย่าลืมนะครับ บีบหรือลักษณะของการฉีดใส่ฝ่ามือเรานะครับเราก็ค่อยแตะนะครับค่อยๆลูบนะครับนะแล้วค่อยๆไล่ลักษณะตั้งแต่โคนถึงจดปลายนะครับ อันนี้เป็นหลักการนะครับ บางทีหลาย ๆ ท่านยังไม่เข้าใจนะครับ บีบแล้วก็ปูดไป อันนี้เหมือนกับเปลือง <laughs> ครับเป็นการเล่าสู่ดีก่อนนะครับ ว่าวิธีการสระเนี่ยมันก็มีระบบขั้นตอนของเขาคือผมนะครับ เราควรจะต้องฉีดให้เปียกนิดนึง แล้วก็ใช้แชมพูใส่ฝ่ามือแล้วก็ค่อยลูบแล้วครับให้ทั่วศีรษะ ว้าวสบายจริง ๆ นะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็ค่อยๆเกลานะครับ จุดที่สูงสุดที่สุดก็คือจุด center หรือกึ่งกลางของศีรษะนะครับ อันนี้แน่นอนนะครับช่วง crown area หรือกึ่งกลางของศีรษะ เป็นจุดที่เขาเรียกว่ารับอุณหภูมินะได้รับความร้อนตลอดเนี่ยนะครับนะอาจที่เราเดินไปไหนก็แล้วแต่ความร้อนเนี่ยเขาจะส่องมาถึงกลางศีรษะนะครับ พอส่องมาเสร็จนะครับ ความอบนะครับหรือร้อนหรือไอทุกอย่างนะครับ จะมาลงอยู่ตรงกลางของศีรษะ อันนี้ก็คือจุดที่คันนะครับ <laughs> เป็นการเล่าสู่ดีกันนะครับ บางทีนะครับหลาย ๆ ท่านบอกเอ๊ะลูกค้าเนี่ยส่วนใหญ่คันอยู่ตรงไหนกึ่งกลางของศีรษะนะครับ <laughs> ว้าวใช่เลยนะครับนะการที่เกาหรือกึ่งกลางของศีรษะนะครับนั่นครับ อันนี้ก็คือเป็นหัวใจหลัก บางทีเราก็ไม่ใช่ ดูถูกกันนะครับ หลาย ๆ ท่านบางทีอาจจะทำงานในกึ่งของการที่ไปกากรำนะครับ อาจจะโดนทั้งฝนทั้งแดดทั้งอะไรเนี่ยอันนี้แน่นอนแล้วครับ และอีกส่วนหนึ่งก็คือเท่าชิว <laughs> เท่าชิวนี่เขาจะโดนเขาเรียกอะไรนะละอองของน้ำมันหรือ